ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สายดำของเรา วันนี้มีเกมใหม่ๆมาเสนอนะครับ ฤดูหนาวของฟิวเจอร์นะครับผมไปครับชมกันเลย วันนี้ผมมีทุนมา หนึ่งพัน บาทนะ ผมไปเริ่ม bet ที่ สามสิบ นะครับหย่อนๆกันก่อนเนาะวัยรุ่นเนาะ วันนี้สายดำของเราไม่ค่อยสบายนะครับผมช่วงนี้โอกาสเปลี่ยนแปลงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไปครับ หมุนเทอร์โบที่สิบนะครับ หมุน auto ที่สิบนะเบาๆกันไปก่อนนะครับรอบแรก ไปกันยาวๆไปเลยครับทีเดียวนะครับ โอ้โหเปิดช็อตมาก็รับรางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงล่ะครับโอ้โหคูณสามนะท่านผู้ชม ไปครับคูณสี่ไปเลยครับผม โอ้โห ดูนกคู่ของเรานะครับโอ้โหคูณหกไปอีกแล้วนะครับผม คูณหกเลยครับโอ้โหนกคู่หกสี่ตัวครับบาสคูณเจ็ดไปเลยครับคูณแปดไปเลยครับ โอ้โหคูณเก้าเลยครับท่านผู้ชม ดูเลยครับคูณสิบครับ คูณอีกไหมโอ้โหคูณอีกสิบเอ็ดครับ โอ้โหหนุ่มหล่อของเราคูณไปสิบสองครับโอ้โห รับเงินรางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวรับไปที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับจุดศูนย์ศูนย์ของเรานะ กับหนุ่มหล่อของเรานะครับวันนี้ ไปครับ ไหลกันต่อยาวเลยนะครับผม ตัวคูณเยอะมากนะท่านผู้ชมบอกเลยนะเกมเนี้ยไปครับคูณสาม โอ้โหหมุนฟรีครับสิบรอบฟิวเจอร์ไปเลยครับ ไปครับชมกันเลยนะ รอบแรกครับผมไปครับ บอกเลยนะตกคูณเยอะมากนะโอ้โหบวกสิบแปดครับ ไปครับไหลกันต่อยาวเลยครับ ไปครับไหลเรื่อยๆเลยลูกต่อกันยาวๆครับผมไปครับโอ้โหคูณสองครับผม คูณสองครับโอ้โหคูณมีคูณสี่ครับ เป็นไงล่ะครับผม โอ้โหเข้าไปอีกแล้วครับ เราไปที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะครับ ไปต่อกันยาวๆเลยนะครับผม ไปครับไหลกันยาวๆเลยลูกไปครับ เข้าอีกไหมโอ้โหคูณห้าครับ น้องนกของเรารับไปอีกหนึ่งดาวครับโอ้โหเพิ่มอีกแล้วอีกสองรอบนะครับ ไปครับ ไหลกันยาวๆครับโอ้โหคูณแปดไปเลยครับผม คูณเก้าครับเป็นไงล่ะ โอ้โหรับไปอีกหนึ่งดวงคูณสิบไปเลยครับผมโอ้โหกับเงินรางวัลก้อนโตวันนี้นะ รับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับจุดศูนย์ศูนย์ของเราวันนี้นะ ไปต่อกันเลยนะครับผมเหลือหกรอบสุดท้ายนะครับ ไปครับ ไปครับเข้าไหมโอ้โหเหลือเชื่อจริงครับผม คูณสิบหกไปเลยครับโอ้โหหนึ่งดวงน่ารักมากไปครับครับศูนย์สิบเจ็ดครับ รับไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก บาทนะครับผมไปครับต่อกันเลยนะ ต่อกันเลยครับเหรียญสี่รอบสุดท้ายนะครับก่อนส่งท้ายกันนะท่านผู้ชมไปดูครับ ไปครับไหลกันต่อยาวเลยโอ้โหดูเลยครับเงินรางวัลรวมห้าร้อยสิบบาทอีกแล้วครับโอ้โหไปครับ ไหลกันยาวลูกโหหนึ่งรอบสุดท้ายนะ หนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเข้าไหมขออีกหนึ่งตัว โอ้โห รับไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะครับผมกับเงินรางวัลวันนี้นะครับผม ส่งท้ายกันแล้วนะท่านผู้ชม ส่งท้ายกันแล้วนะครับส่งท้ายกันแล้วนะ โอ้ย รับไปที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด บาทครับจุดศูนย์ศูนย์กับเงินรางวัลรวมวันนี้นะครับส่งท้ายกันแล้วนะท่านผู้ชม ส่งท้ายกันแล้วนะครับ โอ้ยดูท่านผู้ชมส่งท้ายกันแล้วนะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยดูสิครับ โอ้ยดูเหมือนจะไม่ได้ไปแล้วครับเหมือนจะได้ไปต่อนะ ดูเลยครับเหมือนจะได้ไปต่อนะ โอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตส่งท้ายกันนะครับรับไปที่เก้าร้อยสามสิบนะครับผม รับไปที่เก้าร้อยสามสิบนะครับ วันนี้ก็ส่งท้ายกันแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะทางช่องล่างๆนะครับ ถ้าใครนักลงทุนคนไหนอยากเล่นนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสายดำของเราไม่ค่อยสบายเนาะ